สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงเที่ยงค่ะของมื้อวันที่สิบหกนะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะ
มีพระอาจารย์จะปล่อย เลขถ่ายไปอีกสักสองเลขเนาะเลขเก่าเลขนี้เลขใหม่
ค่ะ
จุดธูปเลขหนึ่งนะ
โอ้เหรอคะพระอาจารย์
ปักหลักก็ปักหลักตัวเดิมมันห้ากับสองนะ
ค่ะ
เลขวิ่งห้ากับสอง
ค่ะ
ค่อย น่าจะเป็นเก้า สาม เจ็ดนะ
อะไรนะคะพระอาจารย์คะ
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดนะคะ
อืมเก้าสามเจ็ด
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วเก้าสองเจ็ด เก้าห้าเจ็ดมีอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์
ปล่อยเก้า สามเจ็ดนะ
ค่ะ
เก้า สี่หนึ่งเลขทูป
โอ้เลขทูปเก้าสี่หนึ่งค่ะ
ก็ให้แค่นี้ตัดเล่นเลขทูปมาข้างล่าง สี่เก้า
ค่ะล่าง ค่ะ
กับเก้าหนึ่ง
ค่ะ
สามศูนย์ให้ไปแล้วนะ
ค่ะอาจารย์
ก็ ให้สามเจ็ด นั่นแหละข้างบนนะเก้าสี่กับหนึ่งเก้าข้างล่าง นะ
ค่ะ
สามเจ็ดข้างบนสามเจ็ดข้างบนไม่ต้องลงล่างมีแค่นี้นะ
สามเจ็ดข้างบนเก้าสี่ก็ข้างบนเหรอคะพระอาจารย์
สี่เก้าข้างล่างกับหนึ่งเก้าข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ พระอาจารย์
ยังทำนะ
เก้าอะไรเบิ่งแล้วรวยว่าได้ยินว่าเก้าสี่ข้างบนใช่ไหมคะ
เก้าสี่ข้างล่างกับเก้าหนึ่งข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ แต่ อ่าข้างล่างนี้ก็จะมีสี่เก้ากับเก้าหนึ่งที่เป็นเลขทูป
ใช่สามศูนย์เลขเก้าสามศูนย์
อ๋อ ค่ะ ส่วนบนก็เก้าสามเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะคะพระอาจารย์
ใช่
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ พระอาจารย์ฉันข้าวอยู่เหรอคะ
ฉันไอ้กายศาสตร์กายศาสตร์
อ๋อค่ะกายศาสตร์มีแล้วเหรอคะพระอาจารย์
เป็น มันกายศาสตร์เขาทำเกือบทั้งปีที่นี่นะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์คะ
เมาเนี่ย
ค่ะได้
เป็นยังไงกินยา
ยัง
เป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะเมื่อเช้านี้ยุ่งอยู่ยังไม่ได้กินเลยค่ะพระอาจารย์ให้กินตอนไหนนะคะพระอาจารย์
ปะโถวัดทั้ง
พระอาจารย์ให้กินตอนไหนนะคะ
กินตอนไหนก็ได้
หลังอาหารเหรอคะ
เออ เออหลังอาหารก่อนอาหารได้ทั้งนั้นมันไม่จะไม่ได้จำกัดว่าก่อนอาหารหลังอาหารกินได้หมดแล้วนะ
อ๋อ อ่า <laughs> ค่ะได้ค่ะหวังแล้วเลยก็ลืม มันยุ่งด้วยตอนเช้านี้ วันนี้ <laughs>
นี่แสดงว่ามันไม่เจ็บจริง
มันเจ็บจริงค่ะอาจารย์แต่ว่ารู้สึกจะกินกลูโคสที่เขาให้มาสี่ซองสี่วันนี้มันก็เริ่มอ่อนลงมันเริ่มกำได้ไม่ดีดเท่าไหร่ค่ะพระอาจารย์
อย่าไปกินอย่าไปกินปนกันเดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะ
ค่ะค่ะ
กินกินเป็นอย่างถ้าจะกินถ้าจะกินตัวนี้ไม่ต้องกินกลูโคส
ค่ะ
อย่าไปกินรวมกันเดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อย่าไปกินรวมกันเลยแยกกันกินถ้าจะกินกลูโคสก็กินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะพระอาจารย์
ถ้าจะกินตัวนี้เรียกกินตัวนี้ก็กินวันเดียวสองวันรู้เรื่องถ้าสองวันไม่หยุดก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์บอกก็เม็ดเดียวเลยก็น่ามีคนถามมาอีกแล้วนะไอ้ถามมาบอกอยากได้ยา
<laughs> โอ้มีคน
ก็ไม่เมื่อดูเบิ่งแล้วรวยก็ให้เบิ่งแล้วรวยลงเบอร์ไปแล้วก็ติดต่อมา
อืมแสดงว่ามีคนเป็นโรคแบบนี้เยอะนะคะพระอาจารย์
ใช่นะอิทธิกรก็เด็ดทักมาสองคนนี่ก็ทักมาอีกแล้วนะที่เบิ่งแล้วรวยเราคุยกันนั่นนะ
อืม
บอกอยากได้แต่ไม่รู้จะติดต่อได้ยังไงก็บอกให้ดูเบิ่งแล้วรวยเนี่ย
เออ เออได้ได้ค่ะเดี๋ยวบอกเราจะลงเบอร์ให้เขา
แล้วก็ให้ไปแล้ว เออ ไปทักมาหาพระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวลองกินก่อนก็ได้แต่พระอาจารย์ให้หายมา เยอะต่อเยอะแล้วมันไม่ใช่เพิ่งจะนั่นมาเลยหรอกนะ
ค่ะ
อืม ขอให้กินอย่างเดียวรับรับประกันคุณภาพนะอืม
ค่ะพระอาจารย์
หายนะอืม
ค่ะ
อ้าว ทำงานวันนี้ก็เอฟซีที่พระอาจารย์อยู่กันนะ
ได้ได้ค่ะพระอาจารย์
อาจารย์อยู่ในวันนี้ก็นะอาจารย์ก็ ปล่อยเลขธูปไปอีกนะแต่มันจะเยอะนะก็จะปล่อยไปใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วไป
<laughs> ค่ะ
ที่พระอาจารย์เน้นเลยก็คือเน้นเจ็ดห้า นะห้าเจ็ดเนี่ยนะ
เจ็ด เจ็ดห้า
ห้าเจ็ดอืม
ค่ะ
สองเจ็ดเนี่ยนะสามเจ็ดเนี่ยที่เน้นสุดๆเลยข้างบนล้วนๆเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
เออสามตัวเนี่ยเน้นเลยถ้าสามตัวก็เก้าห้าเจ็ดเลยนะ
ค่ะ
เก้าสามเจ็ดนี่แหละที่พระอาจารย์เน้นนะ
ค่ะพระอาจารย์
ถ้าออกก็เฮฮาวันนี้ก็ขอให้มีโชคดีมีใจกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็แค่นี้ติดตามกันไปเนาะอ่าไม่มีอะไรก็แค่นี้เนาะสาธุเลยอายุโนทุขังพลังเลย
ค่ะ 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 กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเดิม อ่ามื้อนี้มีเพิ่มเติมนะคะเป็นเลขธูปนะคะพี่น้องคะเอาปูเราก็ได้มานะคะชุดบน อ่าปักหลักบนนี่ห้ากับสองค่ะพี่น้องคะปักหลักบนห้ากับสองนะคะจับคู่มื้อนี้ค่ะเก้าห้าเจ็ดเก้าสามเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดสุดนี้นะคะปูเราปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่ามื้อนี้มาอ่าเน้นอีกเทื่อนึงในเช้ามือประกาศผลเนาะค่ะพี่น้องคะสองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดนี่เป็นชุดบนเน้นทั้งสามคู่นะคะพี่น้องคะสามตัวนี้ก็เน้น สองคู่เลยนะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขธูปนะคะอ่าเลขธูปเก้าสี่หนึ่งเนาะเก้าสี่หนึ่งนะคะปูตัดสองตัวออกมาให้เป็นล่างค่ะพี่น้องคะสี่เก้า เก้าหนึ่งกับสามศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายจริงๆวันนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงานะคะพี่น้องคะอ่าช่วงเที่ยงนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะถ้าผู้ใด หยิบจับลอตเตอรี่ตอนนี้ท่านนะคะเฝ้าไปหาหยิบจับเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสุดนี้ปูเรามั่นใจมากๆนะคะพี่น้องคะหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปน้ำกันเฮงๆรวยๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะแนวทางของปู่ สามเงา นะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลมานี่นะคะอ่าโค้งสุดท้ายของปู่สามเงาช่วงเที่ยงนี้นะคะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ